โอเค สวัสดีครับผมยุทธนาเดี๋ยวไอ้ Stagflation นะผมเว้ยแม่งเป็นอะไรวะพูดรายการเต็มว่าถูก อยู่ผมนายเป็น Stagflation กับเกมที่ชื่อว่า Pokemon Fire Red อีกครั้งนะผมเรามาต่อกับ part ที่แล้วที่เราเข้าไปหลงใน Victory Road นะผมซึ่งบอกเลยว่าแม่ง โคตรเซ็ง มาครั้งนี้แหละเราจะผ่านที่นี่ให้ได้นะผมบอกเลย เราพร้อมมาก ไอ้กวางขวานคอไอ้มารผจญ ไปครับเราจะจบลีกให้ได้นะผมใน part นี้ฮะคิดว่าน่าจะได้นะผมซึ่งเกมนี้ถึงจะจบลีกไปแล้วแต่ในเรื่องยังมีต่อนะผมไม่เหมือนกับภาค Emerald นะผมที่ Emerald เรานี่ในเรื่องจบลีกแล้วก็มีเพียงต่อแค่นิดหน่อยนะผมไม่มีเรื่องหลักๆต่ออันนี้คือเรื่องหลักต่อเลยนะครับ ไป let's go อย่าเพิ่งเจออะไรนะแค่นี้เกียรติเจอพอแล้ว ขั้นแรกนะผมเราจะเอาไอ้นี่มาใช้ อะไรวะ แม็ก อยู่ไหนวะ Max Potion ไม่ใช่ Max Repel นี่แหละ โอเคขั้นแรก เอาอีนี่ไปก่อน เราผ่านไม่ได้ โอเค เราจะพยายามไม่เดินให้เสียเปล่านะเพราะว่าเดินเสียเปล่าแล้วจะทำให้เราไม่สามารถ ใช้การเดินได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะผมเอ้ยอันนี้เดี๋ยว ใช่อันนี้ผมตอนแรกผมจะมาเก็บ อ้าวชิบหายเจ๊ง ลืมไปว่ากดไอ้นั่นไปแล้วเจ๊งไปแล้วพลาดไม่เป็นไร โอเคครับตรงนี้ไปไม่ได้ฮะ โอเค ตรงนี้ดัน2ครั้ง ลง ไม่ได้เปิดบทสรุปใครดูนะผมก็พยายามหาทางเองนะครับ แล้วถ้าเกิดผมผิดพลาดทางเทคนิคหรืออะไรก็ขออภัยณที่นี้ด้วยเพราะว่าเรามีโอกาสพลาดสูงมากนะผม เอฟเฟกต์หมดแล้วหมดไวจังวะ ไม่เป็นไรซื้อมาเยอะครับ เพื่อการนี้เฉพาะโอเคทางนี้ตันไปไม่ได้ ขึ้นนี่แน่ๆครับผม ตรงนี้จะมีหินเรือนก้อนหนึ่ง โอเคดันมานี่ โอเค ลงนี่ ฮึบ มันเปิดตรงไหนขอฟังเสียงก่อน โอเคด้านล่างเปิดครับ วิ่งครับวิ่ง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  ด้านล่างเปิดนะจำไว้นะว่าด้านล่างเปิด นี่ตรงนี้เปิด มาอุ้ยอ่ะหาเจอ โอ้ยปู ธาตุน้ำล้วนแน่เลยงานนี้เอ้ยเดี๋ยวนะ จะเรียนท่า Rain Dance ไหม Rain Dance เหรอน่าสนใจนะเพราะเรามีธาตุน้ำ2ตัวในทีม ไม่เอาดีกว่าให้คาแม็กเลนแค่ตัวเดียวพอแล้วครับ ฝ่ายตรงข้ามนี่ธาตุน้ำล้วนๆเลยเราก็ถือว่าเก็บนิ่มแล้วกัน ไปต่อ ตรงนี้จะมีหิน1ก้อน โอเคถีบลงไป อันนี้ยังไงต่อเนี่ย ตรงนู้นตัน ตรงนี้ก็ตัน อุ้ย เจออีวัก อ้าว เดี๋ยวนะจะบอกนะว่าเวลาเจอโปเกมอนมันจะทำให้เราไอ้นี่อ่ะ หินจะกลับมาที่เดิมอ่ะ หยาบคายมากนะถ้าเกิดอย่างนั้นนะ จริงหรือเปล่าเนี่ย ถ้าเกิดจริงนี่หยาบมากเลยนะ อันนี้คือเจอว่ามัน โอ้โห ไอ้นี่แม่งต้องหาตรงที่มัน damage หนักๆนะผม เอาเป็นดิวเรียบร้อยสวย ก็ยังไม่ได้กลับทั้งหมดนี่นะก็กลับแค่อันนั้นเดียว โดดตามไป โอเค ตรงนี้ เปิดตรงไหนไม่รู้ครับ มันแต่มันเปิดแน่ๆหนึ่งที่ น่าจะเป็นด้านหลังนี้ นี่ไงจริงด้วย โอเคขึ้นนี่ แข่งแบบ True Battle เอาเป็น Thunder ไม่ได้ Mega Punch กับ Surf โดนตัวละครึ่งนะผม นี่ไง ตายฟรี ติดพิษด้วยว่ะ ไม่อยากติดพิษเลยว่ะ เดี๋ยวก่อน มันมียาแก้พิษอยู่ เฮ้ย ได้ข่าวไม่มี ลืมไปว่าไม่มีครับ Max Repel โอเค เอ้า อันนี้มันต้องสู้วะเนี่ย อันนี้คือที่สุดทางไอ้นั่นนะผม ก็คือฉันสอนท่า Double Edge ให้ สนใจเรียนเทคนิคนี้ไหม ไม่ล่ะ สามารถเรียนเทคนิคนี้ได้ตลอดนะผม ก็ถ้า Double Edge จะเป็นท่าที่ลดเลือดฝ่ายเดียวกันและฝ่ายเดียวกันและฝ่ายตรงข้ามด้วยนะผม หมายความว่าเมื่อเราใช้เนี่ยทำให้ลดฝ่ายตรงข้ามด้วยและลดฝ่ายเราด้วย แต่ว่ามันท่าที่แรงมากๆนะผม ทางไหนวะ แม่งเอ้ย อ่ะ ทางนี้ ถึงแล้วนะผม ที่สู้ลีก ตื้อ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  อันนี้คือเวมอนลีกนะผม อันนี้คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็น นักข่าว ตรงนี้จะมีทางให้ซื้อของก่อนเข้าไปนะผม ก็เอาของให้เต็มให้เรียบร้อย ขั้นแรกเลยก็คือต้องเป็นไอเทมชุบชีวิต เดี๋ยวผมซื้อเพิ่มอีกสัก10อัน แล้วก็เดี๋ยวเป็นMax Potion 2,500 เลยวะ อันนี้ Full Restore นะผม คือจะเป็นไอเทมที่เพิ่ม HP และ Heal แล้วก็ลบสถานะผิดปกติออกไปให้นะผม อันนี้คือทำให้เลือดเต็ม 2,500 อันนี้ 3,000 ซื้อแบบนี้ดีกว่านะผม เอาที่ซื้อได้เลย 8 อัน ตังค์เหลือ1,000 เดียวพอนะผม ต่อไปก่อนเข้าลีก save ซะก่อนก่อนเข้าครับ โอเค เมื่อชนะแล้วทำให้ประตูข้างบนเปิดผมก็ขอให้โชคดีนะ เพื่อเจอเทรนเนอร์คนต่อไปขอให้โชคดี เอาละ คนแรกเลยจตุรเทพคนแรกนะผม มา Welcome to Pokemon League นะผมฉันเป็นหนึ่งในสี่จตุรเทพนะผมเป็นคนแรกที่ใช้ประเภทน้ำแข็งนะผม Freezing Move are powerful ธาตุน้ำแข็งเป็นธาตุที่มีสามารถประโยชน์ได้นะผมซึ่งทำให้มอนสามารถ โปเกมอนอีกฝ่ายเนี่ยยอมจำนนได้เพราะว่าติดสถานะแช่แข็งนะผมเป็นไงล่ะพร้อมหรือยังล่ะ มา โปเกมอนธาตุน้ำแข็งส่วนใหญ่เป็นธาตุน้ำติดเป็นธาตุน้ำปนมานะผมฉะนั้นแล้วก็จะโดนท่านี้ของเรา โคตรแรงฮะ นะผมประมาณนี้ฮะ เราก็จะกดไปอย่างนี้เลยนะผมกดทั้งนี้แหละฮะ หลีกนี่กลายเป็นขนมเลยฮะเฮ้ยลาปานี่มันกันธาตุไฟนี่แบบไฟฟ้านี่หว่า ทีนี้ก็กันนะ อุ้ยหลับ อุ้ย Thunder ออกว่ะเมื่อกี้ตายเลยดอกเดียว 5,400 สำหรับการชัยชนะครั้งนี้โอเคไปเจอคนต่อเลย โปเกมอนสายต่อสู้ครับสายต่อสู้ก็จะมีท่าประเภทหินติดมานะผมฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราจะเอาเป็นมอนประเภทธาตุน้ำในการต่อสู้กับฝ่ายตรงข้ามนะผมโอเคเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเราทำการ เราหาของฟื้นฟูธาตุโจมตีปิกาจูนะผมเพราะว่าปิกาจูเราเนี่ยต้องใช้พวกไอเนี่ยเขาเรียกอะไรอ่ะเนี่ย ทำให้เพิ่มท่า PP Move ของ monster เราผมว่าเราเพราะว่าพวกปิกาจูเราจะทำให้ใช้ท่าเยอะมากเกินไปเพราะว่าปิกาจูเราเนี่ย ท่ามันน้อยครับผมดูจากปิกาจูที่ใช้ไปเมื่อกี้ใช้ Thunder ไปประมาณ8ครั้งแล้วนะผม ประมาณ7ครั้ง โอเค ก็พละกำลังนะผมคือความแข็งแกร่งเขาบอกว่างั้นอ่านไม่ทันเหมือนกันเมื่อกี้เดี๋ยวกดข้ามไปหน่อย จุดเทพคนที่2นะผมตัวแรกมาออนิกนะผมอีวาร์กันเอง เติร์ฟไปก่อนเลย เอบิวาร่าโอ้โหแม่งเลย เลนนั้นก่อนเลยการเปิดเลนนั้นก่อน โอ้ย โอ้ยยาขอยาหน่อย ยาอยู่ไหนวะ เมื่อกี้ซื้ออะไรนะเป็นฟูวะ ฟูฮิล ไม่ใช่วะ ฟูริสโตนี่ปื๊ด โอเคใช้ท่าประเภทน้ำแรงขึ้นนะผม นี่ก็ใช้เติมรัวๆได้แล้ว ชิบหายละ ลาปาส โอ้โหลาปาสแห้งไปอย่างนั้นดิลูก ปิกาจู Thunderbolt โอเคสวยโอ้อีวาร์คฮัลโหลแล้วมึง ใช้น้ำแข็งได้ปะวะ Ice Beam เข้าปะ เข้าครับเยี่ยมดีแล้วเอาพีเตอร์มาโอ้หายแล้วตัวนี้ ไมเลเดอร์ โอเคล็อกท่าครับ ปาด หนีไม่ได้ก็จริงอ่ะแต่มันเล่นกันอย่างนี้เลยเหรอวะ ปิกาจู Thunderbolt อุ้ยชิบหายแล้ว จิกสวย ต่อไปสุดท้ายแล้ว ไฟ ตีแล้วไม่ได้ครับถึงก็คิกโหถ้าโดนไปนิดถึงตายอ่ะ ตั้ม เรียบร้อยถ้าต่อสู้ให้ด้านบินนะผม อุ้ยโอ้โหแม่งถีบดันถีบอัดหน้า เอาไงวะ โอเคผ่านแล้วผม ยากว่ะ หาของไม่เจอชุบชีวิต โอเคชุบขึ้นมาก่อน แล้วก็ใช้เป็นไอ้นี่หนุ่ม ยา potion ธรรมดาอยู่ไหนวะเมื่อกี้จะไม่เห็นอยู่ super potion นี่ไงจะละ เอาแค่กึ่งกึ่งเต็มพอแล้วก็ปิกาจูมา ไลจูดิปิกาจูได้ไงเขาเปลี่ยนร่างแล้ว โปเกมอนธาตุพลังจิตเหรอวะชิบหายแล้ว ไอ้ธาตุนี้มันจะแพ้พิษกับธาตุต่อสู้นะผมซึ่งธาตุต่อสู้เนี่ยเรามีปิกาจูอยู่แล้วไม่ต้องกลัวเรื่องนี้ครับไปเลย อันนี้คือบอกเป็นรู้จักเก่าแก่ของอาจารย์โอ๊กนะผม แล้วเขาก็เป็นผู้ที่แข็งแกร่งอยู่พอสมควรนะผมแข็งแกร่งกันแหละ เขาเลือกโปเกมอนผิดแต่ว่าที่ไม่ยอมมาต่อสู้นะผมแต่ว่าจะโชว์เห็นว่าการต่อสู้แท้จริงเป็นยังไงเนอร์จัดไป ผมว่าพลังจิตจะแพ้ธาตุต่อสู้ชิบหายแล้วโค้ดมันเป็นไอ้นี่ประเภทผี ไม่ใช่พลังจิตครับ อันนี้โคแบทก็เหมือนกันธาตุบินพอกันเลยอาบอกนี่ทันเดอร์โดนเหมือนกันอะตายเหมือนกันอะเอาเข้าไปโค้ดอีกแล้วตายโอ้ยหูแรง ชิบหายท่าหมด Mega Punch ใช้ไม่ได้กับโค้ดนะผมทันเดอร์ออกไหมไม่ออก Shadow Ball Thunder ออกไหมไม่ออกอีกแล้วแม่ง ไปเลย Surf อุ้ยชิบหายแล้ว อุ้ยตายสองตัวแล้วนะงั้นอะ เอาแล้วไงมึง Thunder ครับ ออกเรียบร้อยตัวแตก ปัง อย่าบอกไม่ตายอู้ไม่ตาย มันฟื้นนะผม Thunder ซ้ำปัง ออกซ้ำสองรอบติด อันนี้ Ghost อันนี้อะไรข้างสองชื่ออะไรนะโกสเตอร์อะไรอย่างเนี่ย โหแม่งโหดมากเลยว่ะ นี่ Thunder ช่วยชีวิตมาสองรอบอ่ะเนี่ย ไม่ได้ Thunder เราแพ้ไปรอบแพ้ไปนานแล้วเนี่ย Max Repel ไม่ใช่รีคิฟ ปัญหาใหญ่คือปิกาจูท่าหมดแล้วแต่เวลาใช้ Thunderbolt โอเครีท่า Thunderbolt ให้ปิกาจูคืนนะผมเสร็จแล้วหายา ตอนนี้มียาไหมฮัลโหล มียาไหม Super Potion เหลืออีก กดให้ไป มา ผมว่าตัวสุดท้ายถ้าจะไม่ผิดจะเป็นวาตารุป่ะน่าจะใช่ครับ จริงๆด้วยใช่เลย ผมว่าเผ่ามังกร ผมว่าเผ่ามังกรเนี่ยส่วนใหญ่จะมีท่าเป็น ถ้าเกิดในโปเกมอน Gen 6นะผมก็คือเป็นพวกภาค Sun Moon หรือว่าเป็นพวกXY อะไรอย่างงี้ Omega Ruby Omega Sapphire เอ้ย Omega Ruby กับอะไรวะ Alpha Sapphire เราจำไม่ได้แล้วอันนี้สักอย่างของผมก็จะมีธาตุมังกรออกมาเลยซึ่งจะเป็นธาตุแพ้ Fairy นะผมซึ่งอันนี้เป็นเกม Fire Red มันไม่มีนะผมฉะนั้นแล้วเพราะว่ามังกรเนี่ยจะเป็นธาตุจะเป็นธาตุพ่วงมาจะเป็นพวก ไม่ธาตุน้ำก็น่าจะเป็นธาตุไฟผมฉะนั้นแล้วเดี๋ยวผมเอาเป็น ปิกาจูขึ้นก่อนนะฮะ แล้วก็ลุยกันเลย เรียกว่าหอกแห่งมังกรจ้ะเอาเลยเพราะมังกรเป็นมันพิเศษนะผมซึ่งหาจับได้ยากนะผมแล้วก็เป็นพลังที่สุดยอดที่สุดนะผมใช่จริงของมันครับถูกต้องเลยพร้อมจะแพ้หรือยัง มาเลย พร้อมจะแพ้แล้วเว้ย อยากแพ้อยากแพ้เหลือเกิน นี่ครับประมาณเอ้ยมันก็เป็นมันธาตุน้ำเนี่ยเหรอวะมินิไอไคริวเนี่ยเอ้ยอันนี้อะไรอะไม่ใช่อุ้ยแม่งร้อนว่ะ มิดตกไปหนึ่งที เปลี่ยนครับผมเอานี่ออกมา แล้วก็ เติมได้ปะ นั่นธาตุน้ำเหมือนกันจะเข้าได้ไงวะ แล้วถ้ากัดได้ไหมกัดก็ไม่เข้าเลนแดนก่อนเลยจังหวะแรกเฮ้ยเดี๋ยวก่อนไปเลนแดนแล้วเราแพ้ธาตุน้ำเหมือนกัน ดริลพิก โอเคสวย ปูเตล่าปูเตล่ามันธาตุน้ำนี่หว่าเอ้ยไม่ใช่ ธาตุหิน หินโบราณ อุ้ยหายเจ๊ง โอ้เจ๊ง ไอบีมลูก โอ้โหเจ๊งตายห่าหมด อายแล้วมึง อย่างดีนะ อย่างดีนะไม่เอาตัวนี้มา เอ้ามันออกท่าไวจังวะ เติบ Hyper Beam โอ้โห อันนี้มันออกท่าไม่ได้แล้วมันติดแล้ว recharge ท่าอยู่ Ice Beam เลยเข้าหน้าแน่ๆรับประกัน ตามอุ้ย เอาชิแม่งอื่นอีกเวรกรรม ต้องฟื้นทุกก่อนฟื้นทุกอย่างกลับมาก่อนครับผม ฟลาย อ้าว โอ้โหไม่เข้าเลย ฟูลิโซครับผมโอเคเรา Fly ต่อ Fly to Japan Drill Peck ไม่เข้า Thunder เข้าปะวะได้ข่าวว่ามันแพ้ธาตุน้ำเอาน้ำอัดเถอะนะเชื่อกู Surf ไปเลยตาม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 เข้าหน้าหน้าสั่น โอเคต่อไป ปิกาจู นายต้องช่วยเราแล้วว่ะ ไคริวว่ะ Thunderbolt จะเข้าป่าวะ Mega Punch Mega Kick เลยแล้วกันไป Mega Kick อัดหน้าตาย normal ครับผมโอ้โหนี่รถเหรอเนี่ยโอ้ Outrage ที่ผ่านแล้ว Outrage เป็นท่าที่มังกรอ๋อเพิ่งนึกได้มังกรแพ้น้ำแข็งครับ มังกรแพ้น้ำแข็งลืม นี่ไงล่ะ หน้าสะบัด โอเค ชนะแล้ว ไม่ได้ที่มังกรจะแพ้นายนะผมคือแชมเปี้ยนจริงๆคนต่อไปเอ๊ะแต่ว่าเมื่อกี้เพิ่งมีการต่อสู้เมื่อกี้เกิดขึ้นนะ รู้สึกว่าจะมีแชมเปี้ยนอีกคนหนึ่งที่ชนะเราเหมือนกัน4คนเลยอ่ะ รู้สึก เขาจะชื่อกรีนใช่เขาชื่อกรีนเขาชนะสี่จุลเทพเขาไปแล้วเขาไปรอเธออยู่หมายความว่าเขาคือตอนนี้เขาคือโปเกมอนลีกแชมเปี้ยนคนหนึ่งนะผม นั้นแล้วถ้าเกิดเราจะอยากได้แชมป์โปเกมอนลีกเราต้องชนะกรีนให้ได้นะฮะซึ่งเมื่อกี้กรีนก็โดนตบเป็นเด็กนะผมก็ต้องหาทาง ทำอะไรสักอย่าง เพื่อที่จะชนะกรีนให้ได้ เพราะมันทุกตัวเราตอนนี้เลือดครึ่งหลอดทุกตัวเลยฮะ เอาเป็นว่า เอางี้แล้วกัน เรายอมให้ โอเค เดี๋ยวเราใส่เป็น Quick Claw นะผมให้ปิกาจูก่อนให้ไลชู Quick Claw นะผมเป็นไอเทมชนิดหนึ่งที่มีผลต่อเมื่อใช้แล้วเนี่ย จะทำให้ไอ้โปเกมอนที่เราใช้เนี่ยโจมตีก่อนเสมอนะผมนั่นแหละฮะไปครับ ไปเจอกรีนกัน นี่ไง อ้าวว่าไงสแต็ก พร้อมที่จะสู้แล้วสินะโอเค ตอนนี้โปเกมอนลีกฉันคือโปเกมอนลีกแชมเปี้ยน ว่าแต่นายที่ทำไมเหรอ จะบอกนายว่า ฉันคือ powerful trainer นะผม The World นี้ การต่อสู้ครั้งสุดท้ายระหว่างเรากับกรีนครับ มาเลยกรีน ตัวแรกที่นายเรียกมาเป็นพีเจียสนะผม Thunderbolt ธาตุบินแพ้ไฟฟ้าครับ ตั้มแห้งที่เข้าฮิตด้วย ไม่เปลี่ยนตัวครับ อูไซดอน อู Earthquake ว่ะ Surf ก่อนเลยจังหวะแรก ไปเลย ไม่น่าตายผมว่าไม่น่าถึงตาย เอาตายว่ะ ต่อไปเอาเป็น อะไรดีวะผมว่ามันมีตัวหนึ่งเป็นธาตุพืชผมจะแพ้มันตรงเนี้ย Mega Kick ออกก่อนสวย ไอ้ Quick Claw มาแล้วหนุ่ม Quick Claw โห Mega Kick ไม่เข้าอ่ะ ใช้ท่า Growl Mega Kick พลาด Mega Punch ตั้ม Mega Punch Mega Punch อุ้ยโอ้ Solar Beam โอเค โอ้ไม่ชาร์จ Solar Beam แล้ว Drill Peck สุดยอด ตัวสุดท้ายน่าจะเป็นไอ้นี่มั้งกระดอส อ๋อนี่มาก่อน Surf ก่อนเลยแล้วกัน Rain Dance ก่อนดีกว่าก่อนตาย Future Sight บ้านทูเฟล Rain Drop ครับเรียบร้อย Rain Dance ไม่ผิดบูฟิสิกเรียบร้อย ลาปาส Surf ลูก เอา เออสวย ฟูริโตเหรอ Ice Beam ลูก ตาย โอเคครับตัวนี้เหมือนเดิม หลับ หลับหลับที่สวยงามต่อไปครับเราจะใช้ท่าเราจะใช้การโกงนิดนึงโดยการชุบชีวิตนะผม ซื้อมาเยอะเพื่อการนี้ คาบิคอนเอามาเพื่อให้มันตายโดยเฉพาะนะผม Thunderbolt โอ้โหแห้งพิกาจูกู Surf แม่งเอ้ยเอาไงดีวะกัด ฟิสิกมันแพ้ normal นี่หว่ามันแพ้ fighter นี่หว่าเดี๋ยวก่อน แล้วทำไมกูไม่เอาปิกาจูอัดหน้าแต่แรกวะ บางทีก็งงนะปิกาจู Mega Punch ลูกตั้ม เพิ่งนึกได้มันก็แพ้นี่หว่า ตรงนี้ก็จบแล้วอ้าว กระดอส <laughs> ไฟฟ้าไหมลูกตั้ม เรียบร้อยฮะบอกเลยแห้ง ไม่แห้งไม่พูดไงแล้ว ต่อไปกราดี้ตัวสุดท้าย เอาเป็น Mega Kick แล้วกันไม่ตายว่ะโอ้ไฟไหม้โอ้ Ice Beam Flame Tail อุ้ยชิบหายแล้ว เอายูโน่มา วัดกันที่ท่านี้แหละ ตายไหม Surf เรียบร้อยครับ GG ศึกนี้ GG ฮะอย่าบอกว่าไม่ตาย ตาย yes เยี่ยม โอเค ไม่จริงนะ ไม่อยากจะเชื่อเลยนายแข็งแกร่งกว่าฉันอย่างนั้นเหรอ ตอนนี้นายกลายเป็นอดีตแชมป์แล้ว มันไม่แฟร์เลยว่ะเฮ้ย ทำไมฉันถึงแพ้กันล่ะ บ้าจริงโปเกมอนของฉัน บ้าเอ้ยตอนนี้ โอ้ย ออกมาหาครับ ตอนนี้นายชนะแล้วสำเร็จด้วยยินดีด้วยนะสำเร็จแล้วตอนนี้นายคือโปเกมอนลีกแชมเปี้ยนคนใหม่ จ้ะ โอเคกิน <laughs> นายก็เก่งนะสามารถชนะสี่จุดเทพได้นะ แต่ก็เข้าใจไม่เหรอว่าฉันแพ้น่ะ นายจงเชื่อมั่นในโปเกมอนนะผมแล้วก็รักโปเกมอน Become champ again นายจะได้เป็นแชมป์อีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างนี้ หมายความว่าสอนว่าที่แพ้เนี่ยเพราะว่านายรักโปเกมอนไม่มากพออะไรเงี้ยมากับฉันโอเค ตามเข้าไปครับ ว้าว ตอนนี้นะสำเร็จแล้วยินดีด้วยในชั้นนี้เป็นโปเกมอน Hall of Fame ผมคือ โปเกมอนแชมเปี้ยนเนี่ยสามารถบันทึก Hall of Fame ได้ โดยการเอาโปเกมอนใส่เข้าไป มันยากมากเลยนะที่ขึ้นมาถึงจุดนี้ได้นะแต่ก็ยินดีด้วยนะสำเร็จแล้วล่ะสแต็กที่นาย ต่อไปสแต็กเอาโปเกมอนของนายใส่เข้าไปที่ Hall of Fame เลย เอาแล้ว บันทึกแล้วครับ เข้าสู่ฉากจบของตัวเกมครับผม Saving ตัวแรกของเรานะผมไรชูครับผม ต่อไปครับผม อะไรวะคาแม็กตัวที่3คาบิคอนตัวที่4ลาปาส ตัวที่5ทันเดอร์ครับผม และตัวที่6ฟรีเซอร์ครับ เราเคลียร์ลีกได้ยิมเราเคลียร์ลีกได้ประมาณชุดนี้นะผม Welcome to Hall of Fame โอเค ID no 65135ใช้เวลาในการเคลียร์เกม31นาทีครับ League Champion Congratulations ขอบคุณครับ อุ้ยเอากีนวิ่งออกมาเลย กีนหนีไปแล้วครับ มองหน้ากันไม่พูดอะไรก็เดินไป เราไปบ้างครับ ไปดิ ต้องเดินเองไหม ไม่ต้องใช่ไหมอ๋อ หันมามอง โอเค Pokemon Fire Red เวอร์ชันนะผม Staff ยูนิชิ มาสุดะ เคนซุกิโมริ ชิเกกิ โมริโมโตะ ทัตสึยะ วาตาอาเบะ โคจิ นิชิโนะ ทาคาโอะ ยูโนะ โอ้ย อ่านแต่ละคนชื่ออ่านยากชิบเป๋ง ขอบคุณที่ผลิตเกมนี้ขึ้นมาครับผม ถึงเป็นเกมเก่าแล้วแต่เป็นเกมที่ทำให้ ความทรงจำวัยเด็กของผมเนี่ย ไม่สิ มันเป็นเกมที่เรียกว่าเกี่ยวกับความทรงจำวัยเด็กของผมเลยดีกว่าเนาะ ผมรู้สึกดีมากที่เล่นเกมนี้ครับ ใครที่เล่นเกมยุคสมัยนั้นในครั้งแรกๆผมที่ไม่ได้ผ่านอีมูหรือว่าเล่นผ่านเกมบอยเลยผม เป็นความรู้สึกที่สุดยอดจริงๆนะครับ และได้กลับมา cast เกมนี้ให้พวกคุณดูอีกครั้งผมรู้สึกมีความสุขจริงนะผม ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันติดตามมาตลอดมานะผมซึ่งเกมนี้เนี่ยถึงจะพูดผมอาจจะพูดเหมือนจบแล้วแต่จริงๆแล้วยังไม่จบนะผมยังมีในเรื่องต่ออีกเป็นในเรื่องของเกาะ3เกาะ4เกาะ5เกาะ6และเกาะ7นะผมซึ่งขอติดตามกันต่อๆไปนะผมซึ่งเกมนี้ ขอจบเนื้อเรื่องหลักแล้วกันนะผมแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะผมเดี๋ยวต่อเนื้อเรื่องรองเนื้อเรื่องเสริมกันที่ part หน้านะผม ขอบคุณรับชมมากๆครับผมตอนนี้เดี๋ยวดูหน้า end credit กันไปก่อนแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวก็ทำงานปิดคลิปแล้วเดี๋ยวก็รอ part ต่อไปนะผมขอบคุณรับชมมากๆเลย ก็โปเกมอนที่ผมเลือกมาผมสังเกตดีๆนะผมว่าผมจะไม่พยายามเก็บเลเวลโปเกมอนแต่ละตัวให้มากจนเกินไปนะผมซึ่งหมายความว่าเราเนี่ยพยายามจะเคลียร์เกมให้ไวที่สุดที่จะทำได้นะผม สังเกตภาพดีๆทำไมภาพมันเป็นสีแบบนี้ มันเป็นโปเกมอนใน gen 1นะผมหรือโปเกมอนภาค Red และภาค Blue นะผมและภาค Green นะฮะ มันเป็นโปเกมอนเรียกว่าภาพเก่าอะครับภาพจะแบบ16 บิตประมาณนั้นนะผมภาพก็จะแตกๆซะหน่อยนะฮะ ประมาณนั้นเท่าที่เห็นกันนะผม นั่นแหละครับ อันนี้เป็นในเรื่องอย่างหลักๆของมันนะผมซึ่ง เรื่องเกมนี้ก็คงไม่ต้องสรุปอะไรมากหรอกเนาะ ก็จะมีเด็กหญิงเด็กชายคู่หนึ่ง ไม่สิเรียกว่าเราเป็นตัวเอกดีกว่าเนาะ ได้เจอกับได้รับโปเกมอนเริ่มต้น3ตัว อาจจะเป็นฮิโตคาเงะฟูจิดาเนะหรือว่าเป็น ชื่ออะไรตัวหนึ่งเซนิกาเมะนะผมซึ่ง1ใน3ตัวนี้เนี่ยเมื่อเราเลือกตัวใดตัวหนึ่งแล้วเนี่ยกรีน คู่แข่งของเราหนุ่มจะเลือกโปเกมอนอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวชนะทางนะครับ เสร็จแล้ว ในเรื่องก็คือศาสตราจารย์โอ๊กเนี่ยให้เราทำการเก็บโปเกมอนให้ครบ ให้เต็มสุดภาคของโปเกเด็กของเขานะผมแลกกับการที่เขาให้โปเกมอนหลัก1ตัวเรานะผม ในเรื่องก็จะเดินผ่านไป ซึ่งความฝันของตัวหลักเราเนี่ยเขาฝันว่าจะเป็นโปเกมอนลีกให้ได้เป็นแชมเปี้ยนโปเกมอนลีกให้ได้นะผมซึ่ง เขาก็ต้องทำการฉีกเข็มกัดทั้ง8เข็มกัดหรือ7วะ <laughs> เพื่อให้ได้มาซึ่งสิทธิในการเข้าถึงการแข่งขันโปเกมอนลีกนะผม ซึ่งเขาทำเสร็จกันได้นะผมโดยการให้เราเป็นคนเล่นเพื่อพัฒนาโปเกมอนแต่ละตัว เพื่อให้โปเกมอนแต่ละตัวเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นโปเกมอนแต่ละตัวจะมีธาตุของมัน เพื่อให้เราเนี่ย หาทางชนะธาตุให้ได้นะผมซึ่งโปเกมอนหนึ่งตัวเนี่ย เป็นความเป็นไปได้ที่จะสมมติว่าธาตุไฟฟ้าอาจจะเอาธาตุโจมตีธาตุดินมาใส่ได้ อย่างเช่นปิกาจูผมสามารถเอาธาตุโจมตีสาย fighter มาใส่ได้นะผม นะฮะ ถามว่าทำไมถึงเลือกปิกาจูปิกาจูเป็นหนึ่งในโปเกมอนที่ถือว่ามีความโกงตัวเองอยู่นะ สามารถใช้ธาตุโปเกมอนไฟฟ้าได้นะผมแล้วก็ธาตุที่เขาแพ้จะมีแค่เพียง2ธาตุคือธาตุ หินและธาตุดินนะผมซึ่งหินเนี่ยคือไฟฟ้าไม่เข้าแล้ว ส่วนดินนี่คือหนักเลยคือแม่งไฟฟ้าลงไม่ได้เลยนะผมแต่โปเกมอนที่เรียกว่าเก่งเก่งมากๆเลยนะผมตัวหนึ่งนะฮะผมก็เลยเลือกที่ใช้ปิกาจูเป็นตัวหลักของผมนะครับ The end โอเค เข้าได้อีกครั้งหนึ่งนะผม หลังจากชนะ ทั้งหมดแล้ว ตอนนี้กลับมาที่พาเลททาว เอาว่าไงแสกกลับมาแล้วเหรอ แล้วแต่โปเกมอนอ่ะเติมไปเท่าไหร่แล้วล่ะโมกเด็กอ่ะไหนดูซิ57งั้นเหรอ โอเคอยู่นะ เดี๋ยวไปเก็บมากๆกว่านี้แล้วค่อยมาคุยกับฉันละกัน จ้ะขอโทษละกัน แม่ชนะโปเกมอนลีกแล้ว ว่าไงแสกกลับมาพักเลยอ้าวแค่นี้เหรอ ปะโถ โอเคครับก็ขอบคุณที่ชมติดหน้าผมนายปรินซ์สายชาติกับเกมที่ชื่อว่า Pokemon Fire Red เวอร์ชันโมเอมอนนะผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ด้วยคอมเมนต์ติชมกันก็พัฒนากันต่อไปผมแล้วเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบายผมรักชมมากๆเลยอย่าลืมติดต่อ part อย่าลืมติดตามต่อ part หน้าด้วยนะผม บ๊ายบาย